คุณผีวันนี้มาพันพื้บ้างครับ
ฮะ
มาให้การกับเจ้าหน้าที่ ตำรวจก็ครับ
ค่ะก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าวันนั้นก็ให้มาโหลตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับซึ่งก็ลูกชายตอนนี้พอจะรู้ไหมครับว่าไปอยู่ตรงไหนแล้ว
ก็ ยังไม่รู้ค่ะ
โทรหลับไหมน้อง
โทรไม่ติดค่ะโทรไม่ติด
อ๋อซึ่งก็งานศพก็ไปทำที่ไหนอะครับ
ทำทีทาท้องค่ะ
อ๋อครับซึ่งก็ คิดว่าจะบอกให้ลูกมาหมอบตัวเลยไหม
ก็รู้เขาก็บอกแล้วว่าเขาก็หมดตัวเขาไม่ได้ติดลบนี่ค่ะ
อ๋อคิดว่าจะมาหมอบตัวนะ ก็จะบอกให้บอกลูกผ่านพ่อมิตรไหมครับว่าจะบอกลูกว่าพื้บ้างตอนนี้
ก็ บอกอย่างเดียวว่าให้มา มอบตัวตามที่ว่าผูนั่นไม่ว่า
อืม
จะได้ ไม่ได้เพราะว่ารู้ทำไปก็ตามที่ว่า บันดาลโทสะไป ไม่ทันได้อยากคิด
อืม อืมอืม ซึ่งก็ไอ้ต้นกัญชานะตอนนี้ไม่มีแล้วนะหลังบ้านนะ
ไม่มีค่ะไม่
จริงๆตั้งใจว่าจะปลูกไว้ทำไมครับ
นี่ไม่ได้ว่าตั้งใจว่าสื่อเห็นเขาปลูกกันก็ว่าปลูกไว้พอได้
ใส่แกง
ใส่แกงใส่ไรนั่นก็ว่าต้นมันก็หยดเย็ดไม่ใช่ว่ามันจะงามอลังการอะไรเหลือเกิน
เออ เออ ซึ่งเหมือนเพื่อตำรวจก็เข้าไปตรวจเจอวันนั้นเลย
ก็มี คนไม่ฟังดีอะค่ะ
อ๋อครับ
น่าจะขนาด แต่ก็ว่าไม่ได้มาวัดใช้มาจะเรื่องนี้
แต่ว่า แฟนต้นนี้ก็ไม่ได้มาแจ้งใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่
เป็นการเข้าใจผิดนะ
ค่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับ